เปลี่ยนสียังไงเขาเรียกว่ายังไงนะ เขาเรียกว่าเอารูปนะคะ มาแต่งรูปยังไงนะคะ ก็จากเดิมขั้นแรกเราต้องมีโปรแกรม Line Camera ก่อนนะคะ จะเป็นรูปหมีอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นโปรแกรมที่ง่ายๆที่เราสามารถจะมาแต่งรูปได้นะคะ เราก็เอารูปอย่างเช่นอันนี้ดีไซน์ นะคะ พิมพ์ถ้ากดพิมพ์หรือว่า crop รูปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจะเลือกได้เลยนะคะตอนนี้เราก็จะเขียนไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าตึ๊บอันนี้เราก็รับทำของชำร่วยนี่นะคะ อันนี้คือง่ายๆนะคะ ก็เซฟไว้1นะคะ อันนี้ก็เสร็จละ แล้วก็อีกอันนึงเราอาจจะ อันนี้ก็เอามาอยู่ Line Camera เหมือนกันนะคะ ไปดีไซน์นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ เพื่อเอียงซ้ายเอียงขวา กลับมานะคะ เป็นไฟล์ต้นฉบับแล้วก็โอเคได้อยู่ใช่ไหมคะ ก็ ปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นงาน เทสของงานทางธกส. แล้วเราก็อาจจะใส่ ก็ใส่เอารูปที่เรากลับแล้วนะคะ มาใส่อักษร ก็เป็นดีไซน์ต่อนะคะ หรือว่าเราจะใส่กรอบรูปก็ได้นะคะ มันก็จะได้ดูแบบว่ามีอะไรมากขึ้น อันนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมการใช้โปรแกรม Line Camera นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หรือว่าอย่างนี้ทั่วไป แต่ว่าอันนี้เราจะเอามาใช้กับงานจริง ส่วนใหญ่เราก็ใช้งานเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เพื่อไอเนี้ยเพื่อความโอเคมากขึ้นนะคะ ต่อมาเราก็อันนี้โอเคละ เราก็จะใส่เราก็ดันต่อ รูปนี้ที่เราปรับแล้วเราก็ดีไซน์ต่อ เราจะใส่อักษรเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น history ที่เคยพิมพ์เอาไว้แล้วนะคะ ก็เราก็จะใส่ประโยคนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ ก็อันนี้ก็สำเร็จละ รูปที่เหลือจะไปอยู่ไหน รูปจะไปอยู่ที่ แกลเลอรี่อะค่ะ อยู่ที่ My Album นะคะ ก็จะมีรูปทั้งรูปที่แบบเราได้แล้ว กับรูปที่อันนี้คือยังไม่ได้แต่ง ก็รูปที่แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถจะเอาไปอัพลง Facebook ได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนใจสอบถามเดี๋ยวว่าวันหลังเดี๋ยวจะคลิปสั้นๆมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ